สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลงใหม่ ของ bnk48 กับเพลงที่มีชื่อว่า Colorcon Wink นะคะ ที่เป็นเพลงที่มาจากงาน General Election ที่น้องแพนเค้กเป็นผู้ชนะนะคะ มาเรามาดูกันว่าเขาไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมาจะออกเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มเลย สวย แสงสวยมาก โกงมาก สวยจัง ซากุระ มีความญี่ปุ่นแบบว่า ต่างจังหวัดเนาะ แสงสวยจัง มีความแบบฟุ้งๆ ฝันฝัน สวย คือน้องแพนเค้กสวยมากเลยอ่ะ นี่ดอกซากุระ โอ้ยหมีอิวาเกะเมบี อ้ายคณิง โอ้โห ญี่ปุ่นมาก โห สวยมากคณิง โอ้บรรยากาศมีความเย็นๆหนาวๆเนาะน่ารัก พี่ฮูปกับนีนี่ น่ารักแสงเขาสวยจริงๆอ่ะโอ้ยฮูปสวยมากโอ้ยสวยมากนีนี่ มีคำว่าสวยเพราะแสงมันสวยแล้วน้องสวยมาก โอ้ยอันนี้ดีอ่ะอันนี้ดีแชมพูพี่ป๊อป ญี่ปุ่นมากเลยอ่ะเหมือนนักเรียนญี่ปุ่นปะ ว้ายเลิศ ไป โอ้ยสวยจัง โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก ทุกคนให้มูดความเป็นนักเรียนญี่ปุ่นหมดเลย ว้ายจิตา รู้เลยเมนใคร เพลงเพราะนะเพลงเพราะเลยเพลงเพราะเลย แบบลื่นลื่นหู เกรซสวยมากเมื่อกี้น้องนีนเนาะ ว้ายโยเกิร์ต โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก พี่จิวน้องแอล น่ารัก สวยแอบอยากเห็นตอนซีนเต้นแบบว่ามุมกว้างนิดนึงเนาะแต่ทุกอย่างดีแล้วแหละสวย อ่า โอ้ยสีตาน่ารักมาก น้องแอล น้องโยเกิร์ตสวยจัง อ๋อไบโคเวอร์โชคดี พี่นินน่ารักมาก <laughs> ขออีกชามค่ะ แต่แพนเค้กดูมีความเศร้าๆเนาะ อ๋อทุกคนเขาเป็นนักเรียนญี่ปุ่นเลยเพราะเมื่อกี้ในโทรศัพท์เป็นข้อความญี่ปุ่น มีความเศร้า โอ้ยสวย สวยมากเลยภาพ close up อันเนี้ย ชุดน่ารักน่ารักมีความซากุระมีความลูกคุณหนู สวยจัง และนี่คือหางปลาที่ถูกต้อง หูสวยมาก <gasps> จึ้ง เลิศ ทุกคนสวยหมดเลยอ่ะให้ mood ความเป็นแบบว่าญี่ปุ่นมากๆอ่ะ อ่า มีความกล้องฟิล์มมีความแบบว่าย้อน วันวานเนาะ เอ้ยขนลุก ขนลุก อ๋อขนลุกขนลุก อ๋อตาเปลี่ยนสี ว้ายเลิศ โซโล่ โอ้ยซีนนี้เลิศอ่ะ แพนเค้กสมมงมาก เฮ้ยเลิศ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 เออเสิร์ฟมาก ไป จึง เลิศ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 จริง ดีเนาะ อ่าอ๋อ ย้ายเมืองเหรอ อ่า อ๋อเขาเปลี่ยนจากความรักเป็นการส่งให้เพื่อนใช่ไหมเป็นความรักจากเพื่อนมิตรภาพ อะไรอย่างนี้เนาะโอ้น่ารักแพนเค้กสวยมากจริงๆเพลงเหมาะกับเขาจริงๆอะ Colorcon Wings จาก BNK48 ครับ อ้าวงงครับและ อ่า ญี่ปุ่น ดีเนาะ End credit น่ารักจังมีรูปโพลารอยด์สาวญี่ปุ่น ของแต่ละคน คือเห็นเลยว่าทุกคนนะว่าเขาตั้งใจทำจริงๆอะ detail ดีมากชอบ คือเป็นอีกเพลงที่รู้สึกว่าให้เป็นอีกหนึ่ง top เลยอะของ BNK ที่ชอบทั้ง MV ทั้งเพลง มันรื่นหูมากรื่นนะ <laughs> ลื่นหูมาก โลโก้8ปี โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับการ reaction เพลง Colorcon Wink BNK48 version เนาะเป็นซิงเกิลที่ 19 ด้วยที่มาจาก General Election เราคิดว่าน้องๆทุกคนอะในซิงเกิลเนี้ยมันเหมาะ มากๆกับเพลงนี้แล้วก็ เห็นความใส่ใจมากๆเลยของทีมงานแล้วก็ตัว member ทุกคนนะคะก็ฝากทุกคนติดตาม BNK48 แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ดู MV จริงกันด้วยนะคะก็วันนี้แค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ